ได้คนกับได้ตาครับ
สวัสด
เอาเลยรอบแล้วค่ะ
ี <laughs> นี่อยู่กับเจจ้ะ
มาดูของแปลก
เรามาเจอแจ็คพอตกันเว้ย พอเปิดใต้เบอร์
นั่งอยู่ตั้งนานแล้ว
พอเปิดใต้เบอร์เหรอ
ได้บ่
<laughs> นี่ไง
ได้บ่
เฮ้ยไม่ใช่ของไม่ใช่ของปลอมนะเว้ยเฮ้ยของปลอมไหมวะ
ของจริงบ้าไม่ของปลอมมาจากไหนอ่ะ
เห็นไหม นี่เห็นไหมเสียวมันโดดใส่หน้ายัง นั่นเห็นไหม เห็นตะขาบไหม เห็นไหมวะ อ
เห็นแหละ
ี
ก้องปลอมมาอยู่
เออเหมือนของปลอมเลยว่ะ
แล้วของปลอมใครออกมาจากไหนอ่ะ
เฮ้ยแต่มันเหมือนยางเลยว่ะ
เออ ไหนวะ เอาเล็ก
เห็นเห็นไหมเห็นไหม
นั่นนั่นดุกดิกอยู่ให้ของปลอมเบื่อ สีเขียวไปคนก็ลุกแป๊บไป
เออ กูบอกแต่จะโปรชายมึงทำเผือ
น่ากลัวมากอ่ะ
เอาได้เคีย
ฝนตกๆเนาะ ไม่ได้เลยน่ากลัว
แม่อีเนนทำไม่เคยเห็น
อืม ตอนนี้รอแฟนอยู่จ้าอยู่หอหมูแดงนะจ้าเพิ่งดูคนอดผีเสร็จ
เอาออกแล้วออกแล้ว ออกยัง
แล้วก็เจอตะขาบเลย ไอ้
เฮ้ยมันจะไม่ตายดิ
เฮ้ยมันเดินอยู่อีก
นั่นก็หมอเบื่อ
มันมันยังไม่ตายเว้ย
เยอะตายที่อ่ะไม่ยุบเรือ
เอ้า เฮ้ยยังไม่ตายเลยมันเดินได้ด้วย
ได้ด้วย อ่ะมีเราดังกันอยู่นะ อย่าคนลุกเลย
แล้วดูอ่ะนั่งกันมาทั้งวันแล้วอ่ะ
วิ่งตามไปถ่ายแต่อ้วนวิ่งตามไปถ่ายแต่
มันอยู่มัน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 อยู่กลางถนนแล้วโซเชียลติด อืม ตัวใหญ่มากอ่ะ
นู่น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 ตามไปดูตามไปดูเร็วเร็วเร็ว
เจ๊
เร็วเร็ว
มันอีกกินแล้ว เห็นไหมเห็นไหม หาย เห็นไหมเห็นไหม ตัวใหญ่มาก วิ่งข้ามถนนก่อน วิ่งล่าตะฆ่าตะขาบ
ตายได้ผือวะ อยากคนลุกอ่ะแบบจริงจัง
ตอนนี้อยู่กับแฟนเอ้ยอยู่อยู่อยู่กับเพื่อนจ้ะหมูแดงจ้ะ เฮ้ยอยู่ใต้หอใต้รถหมูแดงเฮ้ยแสดงว่ารถหมูแดงต้องสกปรกมาก เจอตะขาบด้วย
อยู่ใต้รถหนูเองค่ะเมื่อกี้แบบว่าน่ากลัวมากแบบดูนั่ง
ตกใจไหนตกใจก่อน
นั่งกันอยู่ทั้งวันแล้วค่ะดีค่ะตะขาบไม่เฉาะวาน
ค่ะ
อ่ะ
เรา
Terror
โอ๊
Terror Terror
ย ตก
อ๋อสงสัยตะ
English fun ค่ะ
สงสัยตะขาบจะไปอ่านหนังสือภาษาอังกฤษที่รถหนูแน่เลย
เดี๋ยว
มันตั้งหนังสือไว้ทั้งคืนว่ะเอ้ยทั้งวันทั้งคืนเลยหนีมาไว้
ตะขาบพูดภาษาอังกฤษได้แล้วค่ะตอนนี้ น่ากลัวมาก ขนลุกเลย
เจไหนเจ๊น่ากลัวดิ น่ากลัวมาก
ตกใจไหม ไป
เที่ยงมาแล้วจ้ะ
นี่นะ น่ากลัวกว่าอีก น่ากลัวกว่า
น่ากลัวกว่าอีกจ้ะ
น่ากลัวกว่า
ที่เมื่อกี้มีเจอตะขาบด้วย
ตัวเบลเลอร์เธอเลย
บ๊ายบาย กลับห้องกันนะจ๊ะ